เปิดเหตุผลที่มาความปังของจู๊ด เบลลิ่งแฮม ว่ากันถึงลาลีกาฤดูกาลนี้ครับนับตั้งแต่ที่เปิดฉากมานาทีนี้ไม่มีใครที่จะร้อนแรงแล้วก็เปรี้ยงปร้างได้เท่ากับจู๊ด เบลลิ่งแฮมอีกแล้วนะครับเขาเป็นกระแสตั้งแต่ค่าตัวที่สูงถึง 103 ล้านยูโรทั้งที่อายุเพิ่งจะ 20 ปีเท่านั้นเองนะครับและเมื่อย้ายมาแทบจะในทันทีครับเขาก็พิสูจน์ได้เห็นว่าสิ่งที่เรอัลมาดริดจ่ายไปนั้นมันคุ้มแสนคุ้มครับมาวันนี้ครับเรามาดูกันครับว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้จู๊ด เบลลิ่งแฮมแจ้งเกิดอย่างรวดเร็วกับฟุตบอลลีกที่ถือว่าโหดหินที่สุดลีกหนึ่งของโลกอย่างลาลีกา ข้อ 1 ครับ ร่างกายที่แข็งแกร่ง ในแง่ของ physical ครับจู๊ด เบลลิ่งแฮมเป็นกองกลางที่รูปร่างสมส่วนบึกบึนช่วยในจังหวะการปะทะครับส่วนสูง 186 เซนติเมตรคือข้อได้เปรียบในเรื่องของลูกกลางอากาศและขาที่ยาวครับทำให้เขาวิ่งกินระยะได้มากกว่าคู่ต่อสู้ทั้งยังมีความปราดเปรียวตามธรรมชาติอายุที่ยังน้อยเพียง 20 ปีทำให้เขามีพละกำลังเหลือเฟือในการเล่นด้วยความเข้มข้นตลอดทั้งเกม ข้อ 2 ครับประสบการณ์การเล่นในต่างแดน ถึงแม้จะอายุเพียง 20 ปีแต่เบลลิงแฮมก็ออกไปค้าแข้งต่างประเทศตั้งแต่อายุ 16 นะครับเมื่อย้ายจากเบอร์มิงแฮมไปอยู่กับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ในปี 2020 ที่นั่นครับนอกจากได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องช่วยให้พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดแล้วเนี่ยก็ยังช่วยเพิ่มทักษะเรื่องของการปรับตัวการใช้ชีวิตในต่างแดนให้กับเขาอีกด้วย ถึงแม้ว่าวัฒนธรรมภาษาและสไตล์การเล่นที่เยอรมันจะแตกต่างจากที่สเปนนะครับแต่เรื่องนี้ทำให้เขานั้นมีความมั่นใจเมื่อย้ายมาเล่นกับเรอัลมาดริดนะครับเพราะรู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรสำหรับคู่มาใหม่ ข้อ 3 ครับระบบการเล่นที่เอื้ออำนวย คาร์โล อันเชล็อตติตัดสินใจเปลี่ยนระบบการเล่นจาก 4-3-3 มาใช้ 4-4-2 แบบ diamond นะครับ โดยวางให้เบลลิงแฮมนั้นเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหลังคู่หน้า ซึ่งด้วยบทบาทนี้ครับทำให้เขาแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากเป็นตำแหน่งที่ตอบโจทย์กับสไตล์การเล่นครับ เบลลิงแฮมโดดเด่นในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรุกครับ เนื่องจากมีความสามารถในการสร้างสรรค์และถนัดการเล่นตรงพื้นที่ระหว่างลาย ก็พื้นที่ว่างระหว่างแดนกลางกับแผงหลังคู่ต่อสู้นั่นแหละครับนอกจากนี้ครับอันเชล็อตติยังให้อิสระในการเคลื่อนที่อย่างเต็มที่ ทั้งยังกำหนดให้กับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆนะครับให้คอยมองหาและคอยตีความการเคลื่อนไหวของเขาอยู่ตลอดเวลา ช่วยให้เขาสามารถรับบอลได้ทุกพื้นที่ของสนามตั้งแต่ระหว่างลายไปถึงพื้นที่ในกรอบเขตโทษ แม้ไม่เคยออกมาพูดแต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการปรับมาใช้ระบบ 4-4-2 Diamond ของอันเชล็อตตินั้นเอื้อต่อการเล่นของเบลลิงแฮมอย่างมากขณะที่นักเตะสตาร์บางรายของเรอัลมาดริดนั้นต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับระบบนี้ยกตัวอย่างเช่นวินิซิอุส จูเนียร์ที่ต้องขยับจากริมเส้นฝั่งซ้ายเข้ามาเล่นตรงกลางมากขึ้น ข้อ 4 สัญชาตญาณกองหน้า ปฏิเสธไม่ได้อีกเช่นกันนะครับว่าการที่เบลลิงแฮมถูกพูดถึงได้รับคำชมอย่างมากนั้นก็มาจากจำนวนสกอร์ที่เขาทำได้ 6 ประตูจาก 6 เกมไม่มีอะไรจะยอดเยี่ยมไปกว่านี้อีกแล้วครับทำให้เขากลายเป็นคนสำคัญของเรอัลมาดริดภายในระยะเวลาอันรวดเร็วครับนับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลมีเพียงเกมกับเรอัลโซเซดาดนัดเดียวครับที่เบลลิงแฮมทำประตูไม่สำเร็จ ซึ่งเรื่องนี้วิเคราะห์กันว่านอกจากจะเป็นมิดฟิลด์ที่มีความเข้าใจเกมสูงมีความคิดสร้างสรรค์แล้วนะครับในเวลาเดียวกันเขายังเป็นนักเตะที่มีสัญชาตญาณกองหน้าอยู่ในตัวอีกด้วย ซึ่งหาได้ยากมากครับสำหรับมิดฟิลด์สักคนหนึ่งครับประตูชัยในเกมกับเกตาเฟ่และอูนิโอนเบอร์ลินที่เบลลิงแฮมทำได้ หลายคนอาจมองเพราะโชคช่วย บอลกระดอนเป็นใจบ้างล่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงครับ แต่ที่จริงยิ่งกว่านั้นก็คือคุณภาพ อันเชล็อตติพูดถึงการยิงประตูของเบลลิงแฮมว่าแน่นอนว่าเขามีโชค แต่การที่คุณจะมีโชคแบบนั้นเนี่ยคุณต้องพาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นด้วย ซึ่งเขาเป็นคนที่มีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องนี้ทว่าใดๆก็ตามก็ไม่สำคัญเท่ากับคุณภาพในตัวที่เขามีครับ เขาเป็นนักเตะที่มีความพร้อมมากที่สุดในการเล่นบอล2ข้อ 5 ครับ ความมั่นใจ เบลลิงแฮมคงออกสตาร์ทไม่ได้เยี่ยมเท่านี้ถ้าหากปราศจากความมั่นใจ ตั้งแต่วันแรกมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ที่แข็งแกร่งเปี่ยมด้วยความมั่นใจทั้งในแล้วก็นอกสนามนะครับ ความมั่นใจที่สูงนี้ทำให้แรงกดดันจากค่าตัวมหาศาล 103 ล้านยูโรทำอะไรเขาไม่ได้ครับ นักเตะบางคนต้านทานแรงกดดันความคาดหวังไม่ไหวจนชีวิตค้าแข้งพังทลาย แต่กับเบลลิงแฮมเขาดูสบายๆครับทำราวกับว่าเงินระดับ 100 ล้านยูโรที่มาดริดจ่ายให้กับดอร์ทมุนด์นั้นมันไม่เคยมีอยู่จริง ข้อ 6 คุณภาพครับ ข้อนี้สำคัญที่สุดครับ ถึงแม้จะมีประสบการณ์นะครับ แต่สิ่งที่เบลลิงแฮมมีอยู่เต็มเปี่ยมก็คือคุณภาพ เขาเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่าเกือบจะสมบูรณ์แบบครับ เพราะนอกจากการยิงประตูที่เปี่ยมด้วยสัญชาตญาณ ไอเดียในการสร้างสรรค์เกมรุก การเลี้ยงบอลที่ทำได้ดีทั้งสองเท้าแล้วนะครับ เบลลิงแฮมยังทำได้ดีในแง่ของเกมรับ เป็นตัวประกบที่ยอดเยี่ยม ยากที่คู่ต่อสู้จะผ่านได้ เข้าปะทะแข็งแกร่ง ชิงจังหวะเล่นได้ดี เพราะว่ามี vision ในการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับ นอกเหนือจากการฝึกฝนและประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วครับ ยังเป็นสิ่งที่เบลลิงแฮมนั้นมีติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด หรือเรียกง่ายๆก็คือพรสวรรค์นั่นเองนะครับ อันทำให้เขาเป็นนักเตะที่โดดเด่นที่สุดในเวลานี้ ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเหตุผลที่ทำให้จู๊ดเบลลิงแฮมออกสตาร์ทได้เปรี้ยงปร้างกับเรอัลมาดริด กระนั้นมันก็เป็นเพียงแค่ความสำเร็จในเบื้องต้นเท่านั้นครับ ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่าง นับจากนี้ไปครับที่จะเข้ามาท้าทายเพื่อทดสอบเบลลิงแฮมที่กำลังร้อนแรงอยู่ในเวลานี้ว่าจะพาเรอัลมาดริดบรรลุเป้าหมายสำคัญในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ นั่นแหละครับคือตัวบ่งชี้วัดที่สำคัญที่สุด